หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด คำที่ผสมด้วยสระอูแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกคัด คำที่ผสมด้วยสระอูแล้วก็ฝึกอ่าน ก่อนอื่นคุณครูจะแนะนำคำต่างๆ แล้วก็อ่านเป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟัง แล้วนักเรียนก็ฝึกท่องฝึกอ่านด้วยตนเองนะคะ คำที่หนึ่ง งออูงู พออูภู รออูรู หออูหู ฟออูฟู ปออูปู ไม้เอก ปู ออู อู ไม้เอก อู คออู คู ไม้เอก คู่ ซออู ซู ไม้เอก สู้ สออู สู ไม้เอก สู่ กออู กู ไม้โท กู้ ตออู ตู ไม้โท ตู้ บออู บู ไม้โท บู้ ออู อู ไม้โท อู้ สออู สู ไม้โท สู้ ผออู ผู ไม้โท ผู้ รออู รู ไม้โท รู้ ต่อมาเป็นคำที่ ผสมด้วยสระอูที่มีตัวสะกด ตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น ดอ อู ดอ ดูด สอ อู ดอ สูด ฝอ อู งอ ฝูง หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ พอ ลอ อู พลู คอ รอ อู ครู หอ นอ อู หนู ปอ รอ อู กอ ปลูก ต่อมาค่ะ พอ อะ นอ พัน ผอ อู กอ ผูก พันผูก ลอ อู กอ ลูก รอ อะ กอ รัก ลูกรัก พอ อ เพาะ ปอ รอ อู กอ ปลูก เพาะปลูก ถอ อู กอ ถูก ตอ องอ ตอง ไม่โท ต้อง ถูกต้อง กรอ อะ กระ ดอ อู กอ ดูก กระดูก ผอ อู กอ ผูก ชอ เอือ กอ เชือก ผูกเชือก นอ โอ มอ นม บอ อู ดอ บูด นมบูด สอ อู ตอ สูตร คอ อู นอ คูณ สูตรคูณ ดอ อึ งอ ดึง ดอ อู ดอ ดูด ดึงดูด พอ อู ดอ พูด มอ อากอ มาก พูดมาก รอ อู กอ ลูก สอ อู บอ สูบ ลูกสูบ ซอ อู บอ สู้ ผอ อ มอ ผอม สู้ผอม นะคะให้เดี๋ยวให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอูดังต่อไปนี้นะคะ ที่คุณครูพาอ่านนะคะ และให้นักเรียนฝึกคัดลายมือ คำข้างต้นนี้ ฝึกอ่านฝึกคัด บ่อยๆ นักเรียนจะได้อ่านเก่งขึ้นนะคะ คุณครูขอคลิปการอ่าน แล้วก็ ภาพ นักเรียนทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ขอดูชิ้นงานของนักเรียนด้วยนะคะ เพื่อที่ครูจะได้เช็ค ตามเช็คคะแนนตามมาตรฐานของตัวชี้วัดของภาษาไทยของของเด็กป หนึ่ง อะค่ะ รบกวนผู้ปกครองช่วยให้คำแนะนำ ในการอ่านแล้วก็การเขียนแล้วก็การถ่ายรูปผลงานน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Maka video.